สวัสดีครับเสียงวิหคคือความสุขที่คนแดนไกล ขอบคุณครับผม พี่ๆแม่ๆก็คือความสุขของเสียงวิหคคือกันนะครับเด้อเพราะว่าอย่างน้องๆทำการแสดงนี่เห็นพี่น้องมาให้กำลังใจหลาย เขาก็มีกำลังใจทำงานนะครับบ่แม่นว่ามือใดบ่หลายบ่มีกำลังใจครับมันสิหลายสิหน่อยก็มีกำลังใจแต่ว่าสิ่งที่ศิลปินทุกคนต้องการนะครับก็คือพลังใจที่ล้นหลามนี่แหละพี่น้องครับแม่แม่นครับพี่น้องมาหลายเท่าใดก็แห่งดีใจครับก็เก่านะครับ เวลาอย่างออกมาเห็นพี่น้องนางซาบลาบถ้าเบิ้งนี่โอ้ยนะครับ ป่วยไปได้กับเศร้าป่วยพี่น้องครับใครไปได้กับเศร้าไก่เสียงบ่มีกับบืนร้องสปิริตของนักแสดงเกิดขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม รอซื้อทุกไลฟ์นะครับขอบคุณครับ พี่น้องอยู่แดนไกลกะสู้ๆเด้อนะครับเหตุการณ์เหตุงานโดนๆกลับบ้านเฮาเที่ยนึงกะนี่ล่ะเบิ่งกันผ่านไลฟ์เบิ่งกันผ่านนี่แหละก็พอได้หายคิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเหตุการณ์เหตุงานสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้สุขุสุคน กะเดือกกะเศร้านะครับเหตุงานมันมีไอ้เบิดบ่ว่าสิเป็นงานใดนะครับย้อนว่าหาเงินเนาะพี่น้องเนาะ ย้อนว่าหาเงินหาค่ำจะไม่ลำบากหลายนกเข้าใจนะครับผม ก็คือตอนนี้หัวหน้านกต้อง อ่า หาเงินครับหาสร้าง นะครับครอบครัวใหญ่ครอบครัวเป็นสองร้อยชีวิตนะครับ